คาเดเซียแพรวพราวโดดเด่นทุกปาร์ตี้ สวยหรูทุกค่ำคืน กดเข้าไป อ่า เข้าก็เข้านะครับ เชื่อคนง่ายนะก็บอกให้กดเข้าก็เข้ามาเลยนะฮะ ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้มาดูชุดที่สองของกิจกรรมครบรอบ สี่ ปี freefire นะครับ รอบนี้เป็นชุดของตัวผู้หญิง ก็เป็นชุดที่อยู่หน้าปกก่อนที่กดเข้าเกมมาเหมือนกับชุดตัวผู้ชายคลิปเมื่อวานนี้นะครับ มาดูความสวยของชุดกันก่อน ชุดนี้ออกไปทางแนวๆแบบชุดราตรีอะไรประมาณนี้ แต่ว่าเอฟเฟกต์ผมรู้สึกว่าเยอะกว่านะ คุณผู้ชมจะเห็นเป็นไฟ อาร์ จี บี วิ่งอยู่รอบเอว แล้วก็ข้างๆกางเกงด้วยนะครับ อ่า เหมือนไฟ อาร์ จี บี ที่เขาเอาไว้แต่งคอมอ่ะ เป็นเส้นๆน่ะ แล้วก็มีไฟวิ่งขึ้นวิ่งลง ไปยืนข้างทางนี่นึกว่างานวัดนะครับ เลี้ยวเข้าไปปิดทองฝังลูกนิมิต ส่วนข้างหลังก็มีแบบวิบวิบวับวับ เป็นดวงอะไรก็ไม่รู้นะฮะ แล้วก็สังเกตตรงปกคอเสื้อนะ เป็นไฟแบบไฟดีเจอ่ะ อ่า ขึ้นขึ้นลงลงนะครับ แล้วก็ตรงตาตุ่มก็มีไอสัญลักษณ์เหมือนกับชุดตัวผู้ชายเมื่อวานเป๊ะเลย สามเหลี่ยมแสงแสงหมุนหมุนนะฮะ ซึ่งกิจกรรมก็มาในรูปแบบของหมุน แปด ที การันตีกินเกลือเหมือนเดิม เลือกของที่ไม่ต้องการออก สองชิ้น แล้วก็ทำการหมุน ผมเห็นไอ้ตู้เนี้ยผมรู้สึกมั่นใจเลยว่าสะอาดแน่นอนคลิปนี้ ล้างตู้สะอาดแน่นอน อ่ะ เดี๋ยวมาดูกันว่าล้างจริงหรือเปล่านะครับ ผมหมุนเลย ไม่พูดเยอะ อุ้ย สองเก้าเก้า เลยนะ ไม่ใช่เก้าเพชรนะคุณผู้ชม ครั้งแรกก็เริ่มที่ สองเก้าเก้า เลยนะ เออ รอบนี้แพงนะครับ อาจจะเป็นเพราะว่าของรางวัลในตู้เนี่ย มันมีแต่ชุดทั้งนั้นเลย ส่วนใหญ่ผมมีหมดแล้วนะ สุดยอดไปเลย ได้รางวัลหายากเซตกระต่ายนรกก็รู้สึกไม่ค่อยสุดยอดเท่าไหร่นะครับ อันนี้มันชุดเก่านานมากแล้ว คือทั้งตู้เนี่ยผมไม่ได้อยากได้อะไรเลย เพราะว่ามีหมดแล้ว อยากได้อย่างเดียวก็คือชุดตัวผู้หญิงเท่านั้น และผมรู้สึกว่าสะอาดแน่ๆ ดูจากการหมุนแล้ว นั่นไง ชุดกระต่ายมาก่อน ก็ตามที่คิดไว้นะฮะ ชิ้นสุดท้ายครับผม ล้างตู้อีกแล้วฮะ <laughs> คาเดเชีย เทเบิลร็อก เออ ทำไม จี เอ็ม ไม่วางขายไปเลยครับ สิบ ชุด สองพันสามร้อยเก้าสิบสอง เพชร เจ็ดร้อย กว่าบาท เออ ก็วางขายไปเลย หนึ่งแพ็ค สิบ ชุดอะไรอย่างเงี้ย ได้ไม่ต้องมาเสียเวลาสุ่มนะ จี เอ็ม ซึ่งชุดเนี้ยมันจะพิเศษกว่าชุดตัวผู้ชายเมื่อวานหน่อยนึงก็คือมันกดซ่อนกระเป๋าได้นะครับ นี่มันจะได้แบบโชว์เอฟเฟกต์ชุดข้างหลังให้มันชัดๆไง เนี่ย อะไรก็ไม่รู้ข้างหลังมาเป็นก้อนเลย กุหลาบป่ะนี่ ก็สำหรับวันนี้เดี๋ยวผมจะใส่เจ้าชุดแดงอันเนี้ยไปลงแรงค์ สี่ วี สี่ นะครับอ่าซึ่งไม่ใช่แรงค์ธรรมดานะวันนี้จะพาคุณผู้ชมไปดูแรงค์แดงนะครับนี่อันนี้ผมแอบไปขึ้นมาทั้งสองแรงค์และทั้งแรงค์ใหญ่แล้วก็แรงค์ สี่ วี สี่ นะครับวันนี้ชุดแดงแรงค์ก็ต้องแดงจะได้เข้ากันนะฮะก็ตึงหรือเปล่าก็ไม่รู้นะเอาเป็นว่าเดี๋ยวไปดูพร้อมกันเลยนานๆผมก็เล่นแรงค์แดงทีนึงนะครับจะสนุกขนาดไหนก็ไปชมกันเลยครับ มาครับลุยกันแรงแดง สี่ วี สี่ ในรอบกี่เดือนก็ไม่รู้เหมือนกันจำไม่ได้ คือปกติเวลาผมขึ้นแรงเนี่ยผมจะขึ้นในช่วง วันสุดท้ายก่อนที่จะรีแรงนะครับพอขึ้นไปปุ๊บแล้วก็วันสองวันนี้ก็จะโดนรีกลับลงมาประมาณโกเหมือนเดิมอะไรประมาณนี้นะฮะจะไม่ค่อยได้อัดคลิปในแรงนี้เท่าไหร่เพราะว่ามันตึงไม่ใช่อะไรเล่นแล้วมันพาเครียดนะครับ เอาแล้วใครเขาล้มไปหนึ่งคน
First blood.
ช่วยซ้ำให้เพื่อน เพื่อนก็ล้ม ฝั่งนู้นก็ล้มเราต้องอ้อมขวามาฮะจังหวะนี้ ดึงหัวไปหนึ่งทีดึง เอ้าอีหยังวะ ช่วยด้วยเพื่อนโอ้โห
Triple kill.
ยืนเด๋อไม่ได้เลยนะแรงแดงมันก็จะตึงๆแบบนี้นะครับ ยืนเหม่อไม่ได้อ่ะหัวแตก <laughs> แตกจริงแอนตาซินแจกห้าร้อย เวลาเล่นต้องตั้งใจมากกว่าปกตินะ ว่าไงท่านหัวหน้ากล้า มาย่อใส่ มีไหว้ด้วย <laughs> มารยาทดีนะเรามีไหว้ด้วย มาชุมนุมอะไรกันครับเนี่ย มาตามมา มีชื่อแก๊งปะเนี่ยมาด้วยกันหรือเปล่าเดี๋ยวตั้งชื่อให้แล้วกันเอาเป็นแก๊งลูกบักเขียบ ตามหัวหน้ามาเดี๋ยวหัวหน้าจะพาไปลุย อ่ะมาจริงด้วย คุยกันรู้เรื่องเหมือนกันนี่หว่านี่ขนาดปิดไมค์ปิดลำโพงแล้วยังวิ่งตามมาถูก <laughs> เอ้าเฮ้ย คุณลูกน้องโธ่ไม่รอหัวหน้าเลย ลูกน้องนำริ้วซะงั้น ไม่เป็นไรตามมาติดๆ เดี๋ยวต้องตั้งใจเล่นก่อนนะครับ แรงแดงมันจะต้องใช้สมาธิมากกว่าปกติเพราะว่าเราก็จะเจอ ปัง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 เราก็จะเจอคู่ต่อสู้ที่ฝีมือพอๆกับเรานะอ่าไม่ได้ยิงไก่นะครับอันนี้ยิงเป็ดนะฮะ น่าจะอยู่ฝั่งฐานเรานะดีมากเราเนี่ยก็อยู่ฐานเขาส่วนเขาเนี่ยก็ไปอยู่ฐานเรา เฮ้ยนู่นเจอแล้วกำลังวิ่งไป ช่วยหนึ่งคนเราต้องรีบวิ่งมาโคบ จังหวะนี้ จังหวะนี้อัดตัวล่วงไปหนึ่ง อัดตัวอัดหัวก็ได้หมดนะครับขอให้ล่วงเป็นพอ ล้มอีกหนึ่ง ล้มสองเพื่อน เฮ้ย
First blood.
มายังไง ยิงเพื่อนผมทำไมครับเนี่ย อย่ายิงนะแก๊งลูกบักเขียบ มาช่วยแล้วท่านกล้า นิ่งๆไว้ แก้ว ท่านกล้าหุ่นไล่กา เอาละตัวสุดท้าย
Triple kill.
สวย มันต้องอย่างนี้ เออ เต้นโชว์ <laughs> มาหวัดดีอีก นี่มันท่านหัวหน้ากล้าคลิปนั้นปะเนี่ย คลิปไหนสักคลิปหนึ่งเนี่ยแหละ ท่านหัวหน้ากล้า รอบนี้ตั้งชื่อเป็นท่านกล้านะครับ น่าจะมาด้วยกันหรือเปล่าสามคนนี้ หรือสุ่มมาเจอก็ไม่รู้นะ อันแน่ มีถ่ายแรงแดงโชว์ด้วยนี่ โชว์มั่ง ปักธงโชว์ เอาวิ่งหนีเลย <laughs> ไม่มาถ่ายรูปแล้วเหรอ โอ้ ปักธงปุ๊บวิ่งปุ๊บ มาครับ หนึ่งหนึ่งฮะ เสมอกัน เดี๋ยวคลิปนี้ผมจะเล่นแบบไม่ตัดเลยนะ คุณผู้ชม ผมจะเล่นยาวไปเลยจนจบนะครับ จะได้เห็นแบบสไตล์การเล่นของผม ส่วนใหญ่ผมก็นั่งแอบแหละ ไม่มีอะไรมาก เราก็นั่งแอบไปแหละ เนี่ยนั่งแอบอย่างเงี้ย ใครวิ่งมาเราก็โผล่ขึ้นไปสับยิงนะ สบายๆนะ ทำดี ถึงมันจะไม่ได้เปิดไมค์คุยแต่ก็ส่ง เอ่อ ข้อความอัตโนมัติคุยกันได้นะ ทำดี นี่ครับ เราก็ไม่ต้องอะไรเยอะ แรงแดง คือส่วนใหญ่คนที่เล่นแรงเนี่ย อืม ไม่ร่วง อืม คือส่วนใหญ่คนที่เล่นแรงเนี่ย เขาก็ต้องการชนะนะครับ เน้นเอาดาว นะครับ เราก็เลยต้องพยายามเล่นให้เซฟที่สุด แต่ว่าท่านกล้าทำไมวิ่งเขาใส่อย่างนั้นล่ะเฮ้ย
อดทนไว้
เย็นไว้ไอ้น้อง โอ้โห วิ่งเขาใส่คนเดียว ล้มหนึ่ง ล้มหนึ่ง
First blood.
สวย เออ เป็นอยู่นะว่าท่านกล้า สอนหลังอยู่ จะบวกก็บวกนะ แต่ว่า อือหือ ท่านกล้า จะบอกว่าจะบวกก็บวก แต่ไปช่วยไม่ทันนะ อยู่ไกล ไม่ได้แล้ว ท่านกล้าโดนต้องรีบไปช่วย จะซ้อนอยู่ข้างบนก็ยังไงอยู่ มันต้องโถมจังหวะนี้ เปิดไปก่อนหนึ่งปึ๊บ เปิดไปก่อนอีกหนึ่งปึ๊บ อือหือ ไม่โดนเลย สามสามฮะ เดี๋ยววงจะต้องบีบมาจากฝั่งนั้น เราแค่รอได้ไง เขากระโดดมาแล้ว อืม ไป ลุยเลย วงบีบมาแล้ว เข้าเลย เข้าเลย เอา ยิงกันตรงไหน เฮ้ย จึ๊บ
Double kill.
อือหื อ แปะหัวไปหนึ่งปึ๊บ ล้างแค้นให้แล้วนะ แก๊งลูกบักเขียบ สองหนึ่ง สองหนึ่ง เอาหน่อย เนี่ยฮะ ลักษณะเกมมันจะเป็นแบบเนี้ย แรงสูงคือเผลอไม่ได้เลยนะ มันต้องเล่นแบบมีสมาธิอ่ะ แต่อีกอย่างหนึ่งที่สำคัญนั่นคือทีมครับ ถ้าสุ่มมาเจอทีมแบบเนี้ยโอเค เนี่ยนะ มาเป็นกลุ่มเป็นก้อนเนี่ย <laughs> มันคืออะไรกันเนี่ย เต้นกันใหญ่เลยนะ ถ้าทีมประมาณนี้โอเค คือร่วมด้วยช่วยกันยิงไง ไม่ใช่วิ่งไปแจกนะครับ ถ้าอย่างเงี้ยมันก็ไม่น่าจะยาก เดี๋ยวผมขึ้นไป เอ่อ โคข้างบนน่าจะดีนะ ดูแล้วเขาน่าจะอยู่แถวแถว ฐานเขา เดี๋ยวเราไปช่วยข้างบนดีกว่า เวลาแรงสูงผมไม่ค่อยอยากวิ่งเข้าไประยะใกล้เท่าไหร่นะครับ ยิงไกลมีโอกาสชนะมากกว่า นี่เราเล่นโคบบนนี้เลย เห็นหมด ซ้ายขวามาตรงไหนนี่ เห็นทุกทิศ เฮ้ย มาแล้วหนึ่ง จังหวะนี้ดึงหัวไปหนึ่งปึ๊บ ซ้ำทิ้ง ซ้ำทิ้ง เรียบร้อย แตกหนึ่ง ไอ้แก๊งนั้นนั่นเขาก็สายบวกจริงๆนะดู ไอ้สองคนนะ วิ่งบวกกันอย่างเดียว เฮ้ย ครบอยู่ ครบซ้ายอยู่ ล้มอีกหนึ่งปึ๊บ ซ้ำด่วน เนี่ยยิงได้ต้องรีบซ้ำ อย่าให้ดึง ดึงขึ้นมาเดี๋ยวเป็นปัญหา บนบ้าน บนบ้าน บนบ้านตัวหนึ่งขึ้นเลย ขึ้นเลย รอให้อยู่ สวย ทำดี คุยกันทางกระแสจิต เฮ้ย ตัวท้าย ตัวท้าย แก้ว เออ มันต้องอย่างนี้ เป็นไง ปิดไมค์ก็คุยกันรู้เรื่อง <laughs> รู้ๆกันอยู่ สามหนึ่ง นะครับ เนี่ย ถ้าทีมเป็นงานมันก็จะเล่นสบายแบบนี้นั่นแหละ ก็ช่วยๆกันไง ไม่จำเป็นต้องมีใครแบกนะ อะไร มาต่อยอะไรกัน <laughs> มาส่งหัวใจ อ๋อ อยากเต้นมาจัดให้ เพลิดเพลินจริงๆ อ่ะมา ออกสเต็ปหน่อย สักหนึ่งชุด จัดเป็นหนึ่งบทเพลง ลุยฮะ ตอนนี้นำอยู่ สามหนึ่ง รู้สึกคึกครื้น แต่ว่าอย่าประมาทนะ บางทีนำสามแต้ม แต่ว่าแพ้ สี่สาม ก็มีนะครับ แม่แก๊งนั้นนี่มันก็ วิ่งบวกกันอย่างเดียวจริงๆ บูมตัวเปิด นั่นไง ช่วยขวาอยู่ บูมตัวเปิด เปิดสมชื่อ หมายถึงเขาเปิดนะ ไม่ใช่เราเปิด อื้อหือดึงพลาดเห็นป่ะไอวอลอย่างไว ไอวอลอย่างไว แปะหัวไปหนึ่งป้าบ อือหืออีกแล้วบุมตัวเปิด เรียบร้อยงานมาแล้ว งานมาแล้วจังหวะนี้ งานมาแล้วจังหวะนี้ สามสอง ช่วยหน่อย แปะหัวไปหนึ่ง เจ็บไว้เจ็บไว้เจ็บไว้คุณผู้ชมเอา ท่านกล้า งานมาของจริงคุณผู้ชมสามหนึ่ง สามหนึ่งก็สู้ไม่ถอยมาดิ วิ่งมาดิ
Double kill.
อีหยังวะ เนี่ยมันเป็นอย่างเงี้ยแหละฮะแรงแดงยืนนิ่งไม่ได้ยืนนิ่งหัวโป๊กเลย หัวฟาดพื้นดังโป๊ก คือมันต้องระวังตัวตลอดเวลานะครับบางทีเราต้องเล่นโดยการใช้สมาธิเยอะแบบนี้มันทำให้ไม่สนุกนะสำหรับคนอื่นไม่รู้นะแต่สำหรับผมบางทีมันตึงไปมันก็ไม่มันนะครับ ไอ้แก๊งนี้นี่ก็เต้นดีจริงๆ มันโดนตัวไหนมาเนี่ย สับยิงสับยิงอ้าวเรียบร้อยล้มหนึ่งอืมอร่อย ด่านโรงงานเนี่ยผมชอบขึ้นไปดักข้างบนนะมันจะมีมุมยิงอยู่นะครับเนี่ยถ้าเกิดว่าเขาวิ่งไปฝั่งซ้ายเนี่ยเขาจะโดนมุมตรงนี้ยิง นี่ครับเราแค่ขึ้นมายึดตรงนี้ให้ได้ เจอใครก็ สับยิงไปเห็นหมดเห็นไหม ถ้าเขาวิ่งมาแอบตรงนี้โดนหมด นะมาอีกหนึ่ง มาอีกหนึ่งเรียบร้อยนะครับ มุมนี้พี่ยึดนะน้อง อ่าเห็นปะพอยิงล้มปุ๊บเพื่อนกระชับพื้นที่เข้าไปเลยนะอ่าเป็นงานจัดๆสุดๆอ่ะอ้าวสวยเหลือตัวเดียว
First blood.
แม่ทีมเวิร์กดีจริงๆจากเกมตึงกลายเป็นไม่ตึงซะงั้นมาช่วยละ ท่านกล้าพี่มาช่วยแล้ว พี่มาช่วยแล้วว้าวหมดตี้ โอ้โหพอจะชนะก็ชนะง่ายเลยนะครับสี่ต่อสองอันนี้คือว่าต้องชมนะคือทุกคนนี่ช่วยกันดีมากเลยนะครับทำให้เกมนี้รู้สึกแบบเล่นง่ายกว่าปกติเยอะเลยนะแต่ว่าบางเกมที่สุ่มมาแล้วเจอคนวิ่งไปแจกเยอะก็มีเหมือนกันนะครับก็น่าหัวร้อนอยู่พอสมควรเลยนะ <laughs> ก็ประมาณนี้ครับชุดใหม่อ่าชื่อชุดอะไรก็ไม่รู้จำไม่ได้มันเป็นชุดผู้หญิงของกิจกรรมครบรอบสี่ปีนะฮะก็เดี๋ยวรอดูอีกสองชุดที่เหลือละกันว่าจะสวยสู้สองชุดแรกได้หรือเปล่านะครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ